พบกันด้วยอีกครั้งนะครับกับช่อง โนเนม ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก โนเนม ทุกๆท่านเลย วันนี้มาพร้อมกับอากาศแดดๆฝนๆหลายๆท่านอยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกิน ในส่วนของ E-Class Diesel เครื่องดีเซลล้วน ครับผมวันนี้ดุกมาพร้อมกับเจ้า อี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แสนสี่มือเดียวเช็คศูนย์ทุกระยะ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทครับผม ราคาดีมากๆเลยนะ ออกห้าง สาม ล้านกว่าๆวันนี้เข้าถึงได้ในราคาล้านกลางๆ ไปชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับผม ใครที่หาเบนซ์ดีเซลล้วนเนี่ย ก็ไม่น่าพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับผมนะห้องเครื่องสภาพตัวถังก่อนเนาะว่าเนียนๆเอี่ยมๆนะครับเลขไมล์พอสมควรแต่ service ศูนย์ตลอดเนาะ สภาพสวยรถไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ เจ้า อี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน อ่าเป็น สองสองศูนย์ นะแต่เครื่องดีเซล สองพัน เทอร์โบนะครับเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดเนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าทำได้ครับขับแบบเท้าไม่หนักมากมี ยี่สิบ โลลิตรให้เห็นนะครับแต่โดยทั่วไปเฉลี่ยก็ตกอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กำลังดีนะครับ น้ำมันหนึ่งถังก็กรุงเทพเชียงใหม่สบายๆเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะแต่ด้วยความที่ว่าวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวมีเมฆเดี๋ยวมีแดดนะครับอ่ะก็เลยอาจจะดูเป็นสีแบบเอ้ยมันสีเทาหรือเปล่าคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับผมเริ่มกันที่ไฟหน้าเนาะไฟหน้าเขาก็จะมาเป็นโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อม Daytime Running Light นะฮะ สังเกตง่ายๆในรุ่นปีประมาณเนี้ยนะครับ C Class เขาจะเป็นคล้ายๆกับริ้วเดียว E เขาจะเป็นสองริ้วแบบนี้เพราะว่าหน้าตามันค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆเลยนะครับบางทีก็แยกไม่ออกนะฮะกระจังหน้าแบบโครเมียมพร้อมดาวลอยนะครับกล้องสามร้อยหกสิบนะฮะเซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคันนะครับสภาพสีสวยๆนะครับล้อเดิมมาพร้อมกับยางสองสี่ห้าขอบสิบแปดเท่ากันทั้งสี่เส้น ได้ยางปียี่สิบเอ็ดนะ นะครับได้ยางใหม่ๆนะสภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ด้านข้างก็จะเป็น ไฟเลี้ยวที่กระจกนะฮะไม่มีซันรูฟ นะเหมาะกับ อากาศ โคตรร้อนของประเทศไทยนะครับขออนุญาตใช้คำว่าโคตรร้อนเลยละกันนะครับผมไม่มีซันรูฟก็ สบายไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะความร้อนก็เข้าน้อยหน่อยนะครับอ่าถัดมาก็เป็นไฟ แอล อี ดี ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็จะเจอแบช อี สอง สอง ศูนย์ ดี แบบนี้นะฮะพร้อมทั้ง นี่ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมอ่า ห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยก็ กว้างใหญ่ครับใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้สบายๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของพับเบาะหลังนะครับผมเนี่ยดึงดึงตรงนี้นะฮะ ก็สามารถพับเบาะหลังได้นะครับก็ถ้าพับเบาะแบนราบไปก็ใส่ของชิ้นใหญ่ๆยาวๆได้เพิ่มเติมนะฮะ ไปสองคนนี่ยัดกระเป๋าเดินทางไปได้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันดีกว่าครับผม คันนี้ก็มีระบบ Smart Key นะครับ ก็ เปิดปิดนะฮะได้ที่มือจับทั้งสี่บานนะครับผมอย่างตรงนี้ก็คือ อ่าปุ่มล็อกรถเนาะ นี่ล็อกรถนะครับ อ่าแล้วถ้าปลดล็อกก็คือสอดมือจับลงไปอ่ะ เรียบร้อยนะครับ เปิดมา ก็จะพบกับ หนังสีดำตกแต่งด้วยลายไม้ นะครับสีออกน้ำตาลเข้มๆนะฮะ สวยหรูนะครับผมตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับเบาะต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นล็อกรถปลดล็อกเนาะปรับกระจก เปิดปิดฝาท้ายนะฮะอ่าโอเค แล้วเราจะเห็นปุ่ม L ตรงเนี้ย นี่คือพอเวลากดตรงนี้ปุ๊บปุ่มเบาะไฟฟ้านี่ก็จะปรับเป็นในส่วนของที่นั่งข้างคนขับเผื่อว่าต้องการจะ ให้ผู้บริหารหรือคนที่นั่งหลังซ้ายสบายนะครับผมได้มีที่วางเท้าเพิ่มขึ้นนะครับให้ดูสภาพภายในนะ สวยๆนะครับ เบาะ รอยยับมีนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ ไม่มีรอยขาดนะครับสีดำดูแลง่ายเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถกันดีกว่าครับกุญแจก็จะเป็นทรงนี้นะฮะ โมเดิร์นละนะครับไม่ไม่ได้เป็นทรงน้ำเต้าแล้วเนาะ ล็อกรถปลดล็อกเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ก็พกกุญแจไว้กับตัวนะฮะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทกันปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านซ้ายหัวมาลัยนะครับ เข้ามาก็เสียงเครื่องก็ไม่ได้เข้ามาเยอะนะครับผม แต่โดยปกติเนาะเครื่องดีเซลมันต้องมีเสียงอยู่แล้วแหละนะแต่การเก็บเสียงที่จะไม่ให้มารบกวนในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยทางรถยุโรปก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เลขไมล์แสนสี่นะฮะโอเค เข้ามาก็นี่เลยครับพวงมาลัยสามก้านสไตล์สปอร์ตแต่ไม่ เอ เอ็ม จี นะ ถ้า เอ เอ็ม จี มันจะตัดล่างแบบนี้นะครับผม แล้วก็มี paddle shift มาให้นะครับนี่บวกลบอยู่นี้นะฮะพวงมาลัยเป็น multi function นะครับผมก็สั่งงานหน้าจอปรับอะไรต่างๆ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มแบบ touch นะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะเนี่ยเนี่ยพอเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นชัดไหมเอ่ยอ่านะครับทำงานทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นปุ่มแบบบิดๆอย่างนี้นะครับผม ปุ่มด้านซ้ายคือ fog lamp ด้านหลัง แล้วก็ด้านขวานะครับ ก็จะเป็นปรับความสว่างหน้าปัดนะฮะโอเค กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้ว ข้างบนนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับ หน้าจอนะฮะพอเราก็จะเห็นสีเยอะๆแบบนี้เนี่ย ไฟ Ambient Light เขาก็เปลี่ยนได้ หกสิบสี่ สีนะครับ เยอะจนไม่รู้จะเยอะอะไรกันขนาดนั้นนะถัดมาก็เป็นช่องแอร์นะครับผม ชอบตรงเนี้ยมันดูแบบสบายตาหรือว่าเราอยู่ในช่วงวัยกลางคนเราก็เลยชอบแบบนี้ หลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยต้องเป็นสีแดงสิดุกมันถึงจะเร้าใจนะฮะแต่ดุกว่าแบบนี้ก็สบายตาไปอีกแบบนะนะครับถัดมาสวิตช์ปรับแอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดของหน้าจอเนาะคันนี้เป็นแอร์สองโซนนะครับ แยกซ้ายขวานะครับผมนี่ช่องใส่แก้วน้ำปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับผมกล้องสามร้อยหกสิบเนาะนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า โหมดการขับขี่ก็จะมีห้าโหมดนะครับนี่ก็จะเป็นไล่ตั้งแต่ด้านล่างเนาะ Eco ก็โหมดประหยัด Comfort นะฮะดูจอกลางกัน Comfort คือ Standard เนาะ Sport เน้นการขับขี่ทุกอย่างแบบสนุกนะครับ มาเต็มกำลัง Sport Plus จะเป็นปิด traction ไม่แนะนำให้ใช้ให้ใช้ในสนามแข่งเท่านั้น ส่วน Individual ก็คือ Setting เอาเองนะครับผมว่าเครื่องยนต์เป็นตอบสนองแบบไหนพวงมาลัยแบบไหนนะครับผมตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่ Comfort แล้วกัน รักความสบายนะครับ เบาะด้านข้างนี่ สภาพสวยๆ นะครับผมแล้วก็นี่เลย เกะหน้านะฮะ สภาพทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ ช่องเก็บของในส่วนของ ที่พักแขน สวยมากๆนะครับ มาในส่วนการขับขี่ดีกว่านะครับผม E-Class เนี่ย คือ ไม่ใช่มันไม่แรงนะแต่ มันแรงแบบ เนิบๆไปเรื่อยๆเน้นความสบายไม่กระโชกโฮกฮากกดคันเร่งแป๊บๆด้วยความนิ่งความนิ่มของเขาเนี่ย ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบไม่รู้ตัวเลยนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆใครหารถประหยัดน้ำมันเนี่ยคันนี้นี่ใช่เลยนะครับผมดูแลไม่ยากด้วยไม่ใช่เป็นไฮบริดเป็นดีเซลล้วน เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันดีกว่าครับเพราะนั่งข้างหลังมันสบายมากๆเลยที่วางขาเนี่ย เหลือแบบเป็นยี่สิบเซนน่ะไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับเพราะว่า รถใหญ่อะเนาะ ช่องเก็บของในส่วนของท้ายรถนี่ สภาพสมบูรณ์นะครับแผงประตูข้างก็มีช่องใส่ขวดน้ำมาให้ แอร์ด้านหลังนะเย็นสบายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปลั๊กสิบสองโวลต์นะฮะ มีม่านข้างอ่ะ เป็นแบบดึงๆมาให้นะครับม่านข้างแมนนวลม่านหลังไฟฟ้า จุดยึดเบาะเด็กสองจุดนะครับผมนะแล้วก็ นี่ พนักวางแขนพร้อม ห้องใส่ขวดน้ำ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันหักไป ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวดูเพิ่มเติมให้นะฮะ ที่เก็บของนะครับผมใส่ power bank ใส่อะไรตามภาษาคนนั่งข้างหลังนะครับ แต่นั่งข้างหลังมันสบายมากๆได้ความเป็นส่วนตัวมีม่านข้างม่านหลังให้แอร์เย็นๆมีคนขับให้ ได้เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน ล้านหกแปดสมราคาเลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึงแต่ service ศูนย์ตลอดเพราะฉะนั้นไม่เป็นปัญหานะครับความสมบูรณ์ของตัวเครื่องยนต์ตัวช่วงล่างอะไรครบหมดทุกอย่าง นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า อี สอง สอง ศูนย์ ดี Sport คันนี้มันเหมาะกับใครบ้างครับ
ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับ ความสมบูรณ์สภาพความสวยงาม ออปชันต่างๆ ของเจ้า อี สอง สอง ศูนย์ ดี Sport คันนี้เนาะปี สองพันสิบเจ็ด นะ เลขไมล์แสนสี่นะครับ ราคาล้านหกแปดเครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม มาสรุปกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็น E-Class เป็นซีดานขนาดกลางของ Benz แน่นอนครับ ใช้เป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารนะครับ ใช้ในครอบครัวเพราะขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ได้สบายๆ ขับก็ดีนั่งก็สบายนะครับผม เครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆ อันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วของทั้ง เบนซ์ทั้ง บี เอ็ม ทั้ง Audi เนาะคือดีเซลยุโรปตอนนี้นี่ประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับจะ service ศูนย์ต่อก็ได้ service ช่างข้างนอกก็ได้ที่สำคัญคือไม่ต้องมากังวลเรื่องแบตเตอรี่เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับได้ดีเซลล้วนๆใช้สบายใจยาวๆ กับราคาแค่นี้ล้านหกแปดนะครับเข้าถึงง่าย สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผม โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ แจม standby ถ้าคันเดิมไม่ได้ใช้อยากจะ turn เราก็รับนะครับผมหรือว่าใครอยากจะฝากขายนะฮะคือไม่ได้อยากซื้อใหม่อยากฝากขายเฉยก็โทรมาคุยรายละเอียดกันนะครับถ้าใครอยากจะอัปเดตรถใหม่รถ in stock เข้าไปดูได้ที่เว็บ i k n o name dot com นะครับผมหรือเข้าไปใน ไอ จี ที่เราได้ขึ้นไว้นะครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง No Name ของพวกเราด้วยนะครับผมร่วมทะยานสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ดุ๊กขอตัวกันแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ